สวัสดีครับวันนี้มารีวิวกันอีกแล้วครับกับปัตตาเลี่ยนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Kemei รุ่น Kemei KM-2242 นะครับแบตอึดฟันคมเสียงเงียบสเปคของเจ้าตัวนี้ก็คือชาร์จแบต 3.5 ชั่วโมงใช้งานได้ 220 นาที ก็เกือบ4 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราปรับแบบต่ำสุดรอบ 5,000 รอบนะครับก็จะใช้ได้นานถึง 4 ชั่วโมงเลยนะครับ power ก็ 10 วัตต์นะครับ แบตให้เยอะมาก 4,500 มิลลิแอมป์ โดยปกติปัตตาเลี่ยนทั่วไปจะเห็นกันนะครับอยู่ประมาณ 2,500 มิลลิแอมป์ตัวนี้ให้แบตมาเยอะมากๆนะครับ การใช้งานผมก็ไปลองทดลองใช้แล้วนะครับฟันคมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแบบผมหนาๆเลยหรือว่าตัดขนตามแก้มตามคอนะครับ อันนี้ก็สามารถตัดได้แบบง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติปัตตาเลี่ยนมันไม่เข้านะครับพวกขนเล็กๆนะครับตามคอตามแก้มเนี่ยมันจะตัดเรามันจะดึงนะครับ หรือว่าผมหนาๆถ้าเราตัดแบบยกฟันลอยนะครับ มันก็จะดึงผมหรือว่ามันตัดผมไม่เข้านะครับตัวนี้ผมทดลองใช้มาทั้งหมดแล้วก็ ถือว่าผ่านนะครับคมมากๆนะครับ เรื่องความคมก็คือหายห่วงนะครับเรื่องแบตก็ให้เยอะมากๆก็ หายห่วงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูของแถมนะครับที่แถมมาในกล่องก็จะมีพวก ฟันรองนะครับ ก็มี4เบอร์ 1 2 3 4นะครับ ไอ้พวกฟันรองพวกนี้มันจะเป็นพลาสติกที่ออกแข็งๆนะครับมันจะไม่นิ่มเหมือนของวอน แต่ว่าสามารถใช้งานได้นะครับผมลองไถผิวดูก็ ทำเนียนดีนะครับไม่มีพวก เศษที่มันจะแหลมมาทิ่มแทงผิวเรานะครับ โดยปกตินะครับผมก็จะใช้ของวอนนะครับ ไอของที่แถมมาพวกนี้ผมก็จะไม่ได้ใช้นะครับ คู่มือก็มีหลายภาษาเลยนะครับ แต่ว่าภาษาไทยไม่มีนะครับ สายชาร์จตัวนี้ก็เป็น Type C นะ Type C ก็ยาวประมาณเมตรหนึ่งครับ เมตรหนึ่ง ตรงตูดชาร์จเนี่ยมันจะเป็น Type C ส่วนตัวแท่นชาร์จนะครับมันแถมแท่นชาร์จมาด้วยตรงแท่นชาร์จมันจะเป็น เข็มขึ้นมาครับเป็นทองแดงทองเหลืองอะไรเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ก็คือมันดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ถ้าเป็น Type C โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็เสียบถอดเสียบถอด ตูดชาร์จถ้าเป็น Type C มันก็จะหลวมนะครับ ตัวนี้เขาทำมาแบบนี้ก็ถือว่า ดี การ ใส่เข้าไป มันก็ถือว่าแบบพอดีนะผมว่า ก็น่าจะแบบ โอเคละผมว่า แล้วก็แถมน้ำมันจักรน้ำมันหล่อลื่นนะครับ แล้วก็แปรง ไว้ปัดเศษผม ในส่วนของแถมก็มีเท่านี้นะครับ ต่อมาเราดูที่ตัวเครื่อง คือเราจับดูเนี่ยพลาสติก มันถือว่าดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะตัวด้านล่างเนี่ย มันจะรู้สึกแบบจับสากๆมือแบบ มันดูจับมั่นคงแข็งแรงดีนะครับ พลาสติกด้านหน้านี่ก็ มันแข็งเรากดมันก็ไม่ลงนะครับ พลาสติกเนี่ยงานประกอบถือว่าแน่นมากเราจับดูเราจะรู้สึกถึงความหนักและก็ความแน่นของตัวเครื่องนะครับ สวิตช์ ก็ มันก็ดู น่าจะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ มันจะไม่แข็งอ่ะ อันนี้เราก็ต้องดูระยะยาวนะครับ น่าจะดูไม่แข็งไปหน่อย ส่วนตัวโยกฟันเนี่ย เวลาโยก มันจะดูแบบ แข็งไปครับ เนี่ย มันจะดูมันจะหักยังไงไม่รู้ มันเป็นแบบตัวโยกแบบใหม่นะครับ ที่มันจะเป็นร่องอยู่กับ ตัวเหล็กที่ยึดกับฟันตัวเนี้ย เขาออกแบบมาใหม่ตัวนี้มันเวลาเราโยกก็รู้สึกว่ามันตึงๆมือแบบ กลัวไอ้พลาสติกนี้มันหักนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูกัน เวลาโยกไปเราจะไม่ค่อยรู้ว่ามันสุดหรือยังผมก็จะ งัดมันเยอะๆหน่อยนะ ตัวนี้ผมว่ามันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับการโยกฟันตัวนี้ แต่ในส่วนอื่นๆนี่คือดีหมด ในเรื่องของฟันเนี่ยก็ มันถือว่าบางนะครับ แล้วก็บากร่องมาลึกเลย เหมือนของคนไทยเราที่ชอบไปแต่งฟันครับเซาะร่องให้มันลึกตัวนี้คือเขาทำมาให้แล้ว เราก็ไม่ต้องแต่งฟันมาแล้วเนี่ย ความบางก็ถือว่าบางนะครับ ก็ใช้ไล่เฟดได้นะ ส่วนฟันด้านบนก็ มันจะมีขนาดที่แบบเท่ากันกับประมาณนะครับ เกือบๆเท่ากันกับฟันวอนปัตเตอร์เลียนที่มีสายปกตินะ ตัวด้านบนนี่คือฟันปกติ มันจะเป็นฟันที่ ใหญ่นะไม่ใช่ฟันเล็ก เหมือนตัวปัตเตอร์เลียนอันมอเตอร์แบบใหม่นะ มอเตอร์ที่ เหมือน VGA ที่ผมเคยใช้นะ มันจะฟันด้านบนมันจะเล็ก มากๆ บางมากๆ แต่ตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย มัน มันเกือบเกือบเท่ากับฟันปกตินะครับ เกือบเกือบเท่าปัตตาเลี่ยนที่มีสายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ถือว่ามีน้ำหนักและก็ตัดผมที่หนาได้ดี ฟันด้านล่างนี่คือมันห่างด้วยนะ มันห่างกว่าฟันที่ VGA ที่ผมใช้ที่ว่าห่างแล้วตัวนี้ห่างมากกว่าอีกนะครับ ก็คือแต่ว่าฟันเนี่ยเราไม่ต้องไปแต่งไปเซาะร่องไปอะไร เพราะว่าเขาทำมาได้ตอบโจทย์ของคนไทยเราแล้ว แล้วก็เขามีการเคลือบสีดำอันนี้มาด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งมันเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นสนิมเป็นอะไรไปนะครับ ส่วนการใช้งานคือปัตตาเลี่ยนถ้าเราจะซื้อมาใช้งานเนี่ย ผมว่าให้เลือกซื้อที่มันสามารถปรับความเร็วรอบได้ เพราะว่าหนึ่งคือถนอมนะครับ ถนอมตัวเครื่อง ถนอมสปริง หมอนรองฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ เวลาการใช้งานถ้าเราสามารถปรับความเร็วมันได้เนี่ย ผมก็จะปรับต่ำสุดนะครับ แค่ 5,000 รอบเนี่ยมันก็สามารถตัดผมได้ ผมหนาๆก็ตัดได้ ขอแค่ให้ฟันมันคมนะครับ แค่ 5,000 รอบก็พอแล้วทีนี้ ถ้าเราเปิดแบบแรงสุดนะครับ มันจะแบบ คือมันทำงานหนักนะครับ มันก็จะสึกหรอเร็ว ทุกอย่างมันจะสึกหรอเร็ว ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกที่มันสามารถปรับความเร็วได้นะครับ และตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันปรับได้ละเอียดนะครับ เวลาเปิดเครื่องมา มันจะปรับไปทีละ 100 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 5,000 รอบ เวลาเราหมุนไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย มันปรับได้ละเอียดมากๆเลย ทีละร้อยเลย 100 200 300 400 500 เรื่อยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย ได้ถึง 9,000 รอบ คือโดยปกติที่มันเป็นแบบตัวที่สามารถปรับความเร็วรอบได้ มันจะเป็นปุ่มกดเนาะ เป็นปุ่มกดมันจะปรับข้ามมาทีละ 500 เลย คือ 5,000 รอบก็กดทีนึงก็จะเป็น 5,500 รอบ กดอีกทีนึงก็จะเป็น 6,000 รอบเลย แต่ตัวนี้สามารถปรับได้ละเอียดกว่าเดิมอีก อันนี้ก็เผื่อจะมีคนชอบนะ ว่ามันปรับได้ละเอียด มันก็เหมาะกับแบบสามารถทำตัดได้หลายๆสถานการณ์นะครับ ผมบางผมหนาผมอะไรแล้วก็สามารถปรับได้แบบมันก็ง่ายนะ ใช้แค่นิ้วหัวแม่มือเราเนี่ย ระหว่างตัดนี่ก็สามารถปรับได้เลยนะนี่ก็ถือว่าออกแบบดีนะครับ ส่วนเจ้าตัวมันถึงแม้ว่า ถ้าเราดูตามอินเทอร์เน็ตนะ ตามรูปเนี่ยหรือวิดีโอเราจะรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ ผมก็คิดว่ามันน่าจะตัวใหญ่ แต่พอมาเห็นตัวจริงเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่นะครับ มันก็ถือกับเท่ากับปัตตาเลี่ยนทั่วๆไปที่เราใช้งานกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะนูนสูงขึ้นมากว่าหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ เวลาเราตัดเราถือก็จะ บางคนก็จะ จับต่ำๆอย่างเงี้ย สะบัด หรือว่าเราจะมาจับตรงด้านบนนี้ก็ จับได้ผม ลองตัดดูแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เท่าที่ลองใช้งานมานะครับ ก็ถือว่าตอนนี้คือชอบตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ อีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านะครับ เวลาการใช้งานไปเนี่ยจะวัดกันอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ว่ามันจะมีเสียงดังขึ้นหรือเปล่า คือมีอย่างเดียวนะครับ ปัญหาที่ผมเจอคือปัตตาเลี่ยนคือมันเสียงดัง ราคามันต่ำกว่า 1,000 คือมันเสียงดัง ความคมเนี่ยมันคมทุกตัว แต่ว่าปัญหาคือเสียงนี่แหละ ตัวนี้ก็คือเป็นแพงสุดแล้วขยับมาจาก VGA ตัวเดิมนะครับ ที่ราคาประมาณ 700 กว่าบาท ตัวนี้ก็ มาประมาณ 1,000 1,100 1,200 นะครับ ก็ต่างกันประมาณ 300 400 500 บาท ต่างกันประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็ได้อะไรที่ ดีกว่ามากๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาลองแกะดูข้างในมันด้วยว่า ก็สงสัยอยู่ว่า ข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ พวกฟันมันเนี่ย ในชุดฟันแล้วก็ วงจรด้านในด้วย เดี๋ยวเราไปแกะกันดูเลยครับ